โอเค เดี๋ยวเราจะไปบีบแตรกันนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองไปกันเลยค่ะ คันนี้เลยยอดจองตัวใหม่ Ertiga Hybrid มากันเลยค่ะ ยอดปีหน้าจะได้ขายดิบขายดีนะคะ เอากันเลย โอเคเรียบร้อย ก็เดี๋ยวหลังจากนี้รอดูประกาศนะคะว่าซูซูกิของเราจะได้เป็นอันดับที่เท่าไหร่จะได้ยอดจองเท่าไหร่นะคะ เราได้ยอดเท่าไหร่
ได้ครับ ถ้างั้นนะครับทุกคนพร้อมแล้วนะฮะผมขอกราบเรียนเชิญคุณวัลลภ
ยอดจองเท่าไหร่
ตรีฤกษ์งามนะครับรองประธาน
โอเค
กรรมการบริหารนะครับบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยนะครับขึ้นมากล่าว เฉลิมฉลองแล้วก็
ตอนนี้ผู้บริหารกำลังจะ ขึ้นบนเวทีแล้ว เชิญตากล้องทางนี้ค่ะโอเค โอเค จบค่ะตบมือ โอเคต่อไปจะเป็นอันดับ น้องข้าวไม่ได้อันดับนะคะเสียใจ เสียใจ คนที่ได้ยอดจองขายในงานเยอะที่สุด ไม่ใช่น้องข้าวไม่เป็นไรเสียใจ อันนี้ก็จะเป็นทีม APY นะคะ ขอถ่ายรูปกับคุณมันลบทุกคนเห็นไหม ยอดอยู่ที่ 2,464 คัน ทุกคนค่ะอันนี้ก็คือยอด ในงาน นี่เลยทุกคน 2,464 คันนะคะที่ซูซูกิเซลล์ทุกท่านได้ทำการจองลูกค้าในปีนี้นะคะทั้งหมด 12 วันนะคะยอดนี้เลย 2,464 คันนะคะ ก็ น่าภูมิใจมากๆเลย อ๋อนี่คือจบแล้ว โอเคก็สำหรับงานนี้นะคะก็เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้เลยนะคะทุกคน ซูซูกิของเรานะคะยอดเยี่ยมมากๆเดี๋ยวเจอกันในงาน Motor Expo ปีหน้านะคะจัดขึ้นทุกปีนะคะลูกค้าโอเควันนี้ ขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ เราไปถ่ายรูปกันไหม3 คน บ๊ายบาย